นะพี่น้องเลขซอง50,000งวดประจำวันที่1เมษายน2565กันนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม มาแล้วมาด่วนๆพี่น้องเลขซอง มา ตั้งแต่ ในวงเล็บข้างในพี่น้องส่งมาด่วนๆวันนี้อาจารย์ก็ได้จะได้ให้ FC แบ่งปันให้ FC ว่าเลขซอง50,000มาตัวไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมคอยติดตามกันครับผม
เอาโหลดมาไปมา
เขียนเอาเลยครับผม
ลำดีลำไร
เอามามันกับมีตีตาของท่านไม่มันก็จะผิดกฎนะครับพี่น้องก็เอาเขียนเอา
อันตราย ใช้อันยืมปากกาตัวใหญ่มาเขียนให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะ
สีแดงนะครับผม
สีแดงมันก็จึง
ครับผม สีแดงจึงคืงเลย
1เมษาเนาะ
ครับ1 เมษา
1 เมษายน65
ครับผม
เด้อ FC เฮาเลขวิ่งเพิ่นให้มาคือเก่า
โอ
เลขวิ่ง วิ่ง 5 กับ 6คือเก่าเด้อ FC เฮา
้วิ่ง
แม่นวิ่ง5กับ6เหมือนเดิมตัวเดิมเพิ่นว่า เลขวิ่ง5กับ6เหมือนเดิม เลขวิ่ง5กับ6
เลขวิ่งซอง50,000
แม่น
เขียน50,000น้ำไหนะอาจารย์
ลืมตัวน่ะ
เลขวิ่ง 50,000วิ่ง5กับ9แล้วพี่น้องท่านผู้ชมวิ่ง5กับ6กับท่านโทษครับผม5กับ6สองตัวมาตัวว่าอาจารย์เดี๋ยวจะมาทำกัน
วิ่ง 5กับ 6 สองตัวมาตัว
ครับสองตัวมาตัวเนาะครับอาจารย์
5 กับ 6 5กับ6 สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว วันนี้อาจารย์จักหน่อยเพิ่นก็สิอาจารย์ที่วงกลมให้ว่า ตัวใดที่มานะครับท่านผู้ชม จับตาดูให้ดีนะครับจับตาดูให้ดีห้ามกระพริบตากันเด้อพี่น้องเด้อห้ามกระพริบตาว่า งวดนี้งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็จับให้ มา ทั้งซ่องมันก็ส่งมากัน ได้7กับ5งวดนี้ ได้มาแล้วอาจารย์เขียนให้กับ5กับ6แต่ตัวเด่นที่สุดตัวไหนนั้นเดี๋ยวค่อยสักพักนึงพี่น้องท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นกำลังเปิดซ่องกันอยู่ กำลัง ฉีกซ่องกันยังไม่มันมาดกันได้พี่น้อง
ตัวนี้ที่เอาให้จับคู่
เอาตัวเด่นก่อนอาจารย์ตัวเด่นเด่นมาตัวใด
นี่
สองตัวนี่สองตัวสิมาตัวใดหรือมาน้ำกันเบิดบ่อาจารย์
สองตัวนี้อาจมานำกัน
ครับผม
อาจสิมานำกัน
5 6 นี่
สองตัวนี้บ่มานำกันเด้แต่ว่าเราจับได้ตัวหนึ่งเลข
เอาบ่มาน้ำกัน
จับคู่เด้อ
จับคู่ครับผม
วันนี้เลขจับคู่มันสิมีตัวใดนั่น 8
จับคู่ครับผม
ให้จับคู่9023 9028
ครับผม
ให้เป็นเลขจับคู่ ตัวนี้เพิ่นสิเป็นเลขจับคู่
เพิ่นให้มานำบ่ได้ที่จับคู่
แม่นเลขจับคู่ครับผม
ครับผม
เอาเลขจับคู่มานำแล้วเราเอาคือเพิ่นว่าให้เอาหากับ6หากับ6 นี่มาจับคู่ใส่ซุมนี้
ห้ากับหก โอ้ครับผมหากับผมมาจับใส่
แม่น
9028นี่วะครับผม
หากับ6มาจับใส่9028
โอ้วันนี้เพิ่นให้มาจับคู่เอาเลยบ่ครับผม
จับคู่เลย แต่ว่าคันเราจับเอาหั่นแต่ว่าภายในส่วนตัวอาจารย์ก็บัดมักหาคือเก่าเด้
ครับผมโอ้มักหา
มักหา คันเรามัก6ก็ FC เราก็เอาไปจับเบิ่ง6หั่น
ครับผม
คือเรามักคนละอย่างเนาะ
ครับผม
คันอาจารย์มักหาอาจารย์สิจับเอาจั่งซี้บัดทีนี้
โอ
อาจารย์สิ
้โอ้ครับท่านผู้ชม
คันมักหาเบิ่งเด้อ
จะจับให้ด้วยครับพี่น้อง
คันอาจารย์มักหาอาจารย์สิจับเอาหา อาจารย์สิจับเอา50แม่นบ่
ครับผม
52 59
โอ้
อาจารย์สิได้เท่านี้
ครับผม
คันอาจารย์มักหา
ครับผม มักห้าในใจอาจารย์มักหาเนาะ
แม่น
นะครับผู้ชมจับให้คู่ให้พร้อมด้วยครับพี่น้อง
คันสมมุติว่ามักหา คันมักหามีอยู่3คู่
ครับ
คันอาจารย์มักหา คืออาจารย์สิมักเอาไปจับใส่9กับ0กับ2แต่ว่าคันอีกตัวหนึ่งคันมันไปมาบ่ได้คันว่าเรามักหาก็จริงอยู่ในใจมักหาเกิดว่าคันกันช็อตคันผู้ใดมัก6เราก็จับ69 60 62 ได้คือกันแม่นบ่
ครับผม แต่ส่วนอาจารย์มักหาเอาจับซ้ำนั่นอาจารย์
คือ
เพราะว่าแล้วให้ซี่เพิ่นจับเองต่อก็ได้
เฮา เฮาสิจับความกันพลาดพร้อม
โอ้มีการพลาดที่ตกกันพร้อมบ่ครับอาจารย์
คัน เฮาก็เอาไปตัวกันพร้อมเด้คันสมมุติว่าเอาตัวกันเนาะ
เอา ตัวกันเอาอาจารย์ที่เขียนั
ค นกันก็คือกันด้วย หลัก6เนาะเฮาตัวกันเฮาก็กันไปด้วยหลัก6นะ
ครับผม
กันไปหลัก6นำบัดเผื่อมันหลุด แต่ว่าคันภายในผู้มักเนาะคันภายในผู้มักอยู่ในหั้นอาจารย์สิเขียน เอาตัวกันให้นี่อาจารย์สิเอาตัวกันนี่คือ อาจารย์สิเอากันให้68เด้อ
ครับผมโอ้ตัวกันนะพี่น้องท่านผู้ชม
ตัวกันอาจารย์สิกันให้68เนี่ย อาจารย์สิกันไว้ที่นี่ที่ภายในให้มักก็อยู่ในนี่ตัวอาจารย์มัก เฮาไปใช้ดุลพินิจเอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งเบิ่งไว้
ตัวกัน68เนาะอาจารย์เนาะ กัน68
แม่น
ครับผม
หรือผู้มัก69ก็เอาไป FC เฮา
ครับผมโอ้ครับแม่นแม่นแม่น
ผู้มัก69 ก็เอาไป เอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่ง เฮาใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งนำนี่ตัวอาจารย์มัก คือวิ่งนี่คือวิ่ง5อาจารย์บ่กำหนด ว่าสิไปบนไปล่าง
ครับผม
อาจารย์บ่กำหนดเด้อ
ครับผม
บ่ได้กำหนดให้จ้ะบ่ได้กำหนดให้ บ่ได้กำหนดให้
แต่ที่จริงอาจารย์เปิดซ่องเมื่อกี้ ในซ่องไม่มี วิ่ง5กับ6บ่อาจารย์
วิ่งหากับ6จ้ะ
บัดนี้เพิ่นก็ให้เลขจับคู่มาพร้อมเลขหลักมาพร้อม
เลขจับคู่มาด้วย งวดก่อน
ให้มามี9มี0มี2มี8
เพิ่นให้เลขจับคู่มาหั่นเพิ่นให้3ตัวเพิ่นให้908
โอ้ครับผม
งวดก่อนเพิ่นให้908เลย
ส่วน50นั่นนี่อาจารย์มาจับในใจอาจารย์เองบ่ครับผมโอ้ครับผมนี่แต่
แม่น งวดนี้มาได้4ตัว
ตัวส่วนนี่ก็คือเลขในซ่องนะพี่น้องเนาะ
เลขในช่วง
เลขซ่อง50,000นะพี่น้องท่านผู้ชม เข้าใจนะครับเนาะ
คือ ตัวนี้มันเป็นเลขในช่วงเพิ่นมา
ครับผม
ตัวนี้เลขที่อาจารย์มักไม่ใช่ดอกเนี่ยอาจารย์มักหาอาจารย์ก็เลยจับหา
ครับ ครับผมโอ้
ให้อาจารย์มักทั้ง3คู่อยู่นี่
ครับผม
ให้อาจารย์มักทั้ง3คู่ที่ทีมตัวได้ถึงบ่ได้เด้อ FC เฮา
ครับผม
เฮาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอามักทั้ง3คู่ขีดทั้ง3ตัว
ครับ
นี่ละแดงจึงครึ่งห้ามดีปะนัง
ครับผมนี่ครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
FC เฮา 1 เมษา
เลขซอง50,000มาแล้วครับผมมาแล้ว ก็วิ่งให้วิ่ง5กับ6แต่ตัวเด่นตัวเน้นก็คือ5ส่วนเลขงวดที่แล้วให้มา3ตัวเนาะอาจารย์เนาะเลขหลักเลขที่จับ
งวดที่จับคู่เพิ่นให้890
อ๋อ890
890ให้มาจับ5กับ6ใส่คือเก่า
ครับผมโอ้
งวดก่อนได้5กับ6งวดนี้กับ890เพิ่นเพิ่มมาอีกแค่2เท่านั้น
ครับผมโอ้ครับผม
เพิ่นเพิ่มแค่2เข้ามาใส่ให้
นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือตัว50 52 59คือตัวอาจารย์มักแล้วก็จับให้ท่านผู้ชมพร้อมเลย
นี่เกิด FC เฮาบ่มักตัวเลขวิ่งเพิ่น
ครับผม
แต่ว่าเฮาเลข9028นี่จับคู่กันก็ได้
โอ้มันมานำกันบ่อาจารย์
มานำกันได้บัดนี้
โอ้
9028 จับใส่นำกันได้เลยจ้ะ
ครับผม ครับแมนแมนแมนเอาท่านผู้ชม
คือเอาแต่ผู้มัก
ครับแล้วแต่ท่านชอบนะครับ
แล้วแต่ชอบเฮามัก ตัวกันเด้อตัวนี้เด้อบ่แม่นตัวเด่นเด้อบัดนี้
ตัวกัน เห็นตัวยังไงแต่ว่าตัวเด่นเหรออาจารย์
<laughs> กัน
เอาตัวกันพี่น้องคือแปะคือ68ตัวกัน คือท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เห็นชัดเจนกันนะครับเนาะเห็นชัดเจนกัน
เฮาจับกันก็ได้ บางเที่ย9กับ2มานำกันหรือ 9กับ8หรือ8กับ2มาจั่งซี้ได้หรือ2
ครับผม
0มานำกันก็ได้
ครับผมโอ้ในนี่ตี
คือ
ครับผม
แต่ว่านี่ตัวหลักเพิ่นให้มาตัวนี้
ครับตัวรักให้มา5กับ6เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นตัวหลักคือให้5กับ6
นี่ครับเอาที่คัดเราเน้นๆกันพี่น้องมาแล้วครับผมนี่ครับที่แอดก็เขียนลอกกัน
ใส่ดุลพินิจเบิ่ง เราเฮ็ดกัน
ให้ท่านผู้ชมในเบิ่งกันชัดเจนขึ้นอีกนิดนึง
เบิ่ง ใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา
นะครับผม
ไปจับลอตเตอรี่ไว้เลยผู้ใดเห็นไปจับไว้โลด
โอ้ครับผมในใจอาจารย์นี่มัก
3คู่
3คู่50 52 59นะครับผม
แม่นนี่เท่านั้น อยู่ในใจมักเท่านั้น
นี่ครับ ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้พี่น้องท่านผู้ชม คนละใบสองใบ ไว้เป็นเพียงแนวทางครับผมถึงอาจารย์เพิ่นก็มื้อนี้นัดแอดมาเปิดซ่องกันพี่น้องซองเลขซอง50,000
เป็นจั่งใดเราค่อยว่ากันบัดนั้น
ครับอยู่ในซองก็มี5วิ่ง5กับ6 2ตัวเดียว2ตัว
เด่นไว้เพิ่นเฮ็ดหยัง
ตัวหนึ่งมาตัวพี่น้อง2ตัวมาตัวพี่น้อง
สองตัวมาตัวเด่นให้เพิ่นแล้วเนาะ
ครับผมเด่นไปเลย
เด่นหาไปเลยมัน
5 ครับผมโอ้
บ่ได้ลังเลอาจารย์มั่นใจอยู่
ครับผม
มันมา
ครับผมเด่น5ครับชม นี่ครับแคปหน้าจอไว้
เด่นหาไปเลย
ถ้าคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านไปสำหรับพี่น้องท่านผู้ชม เลขซองมาด่วนๆนี่คือเลขซองงวดที่แล้วก็ เข้าครับพี่น้องเขาเลขหลักเพิ่นให้มา แต่ข้างในบอกกันง่ายๆพี่น้องเนาะบอกกันตรงๆไปเลย
ถึงว่า
ครับผม
จับคู่เพิ่นบ่เข้าเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นเข้ามันเข้า
ครับเลขวิ่งเพิ่นเข้าเนาะพี่น้อง
เพิ่นเข้า6บางหนึ่งหั่น
ที่จับคู่อาจารย์มาจับคู่ถึกแต่ว่าเลขงวดนี้อาจารย์ก็สิจับให้อีกคือ50 52 59นะครับพี่น้องผู้ชม จะปั้งหรือไม่งวดที่1 เมษายน ติดตามกันครับผม
งวดก่อนก็68 69เล่มออก67 จับบ่ถูก <laughs> มัน
แคปได้ ครับออก 67 นะครับผมแต่ว่าเลขของเพิ่นเข้าตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
เข้าตลอดจ้ะ
งวดนี้ก็สิเข้าอีกครับพี่น้อง
เข้าตลอดเพราะว่าเพิ่นเด่นมา
เข้า แต่บ่มานำกัน
บ่มานำกัน
2ตัวนี่มาตัวเนาะอาจารย์เนาะ
2ตัวมาตัวจ้ะ
ครับผม
5กับ6มาตัว
ครับผมท่านผู้ชม
นะจัดเด้อ
ครับ
ฝากชื่อเสียงเรียงนามนำ
ครับผม
ช่องสายเขมรพารวยเด้
โอ
อสายเขมร้พารวยกับตวงเตียงพารวย
ครับผม ครับผม
ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำ ช่องน้อยๆเองดอกมันก็เปิด
ช่องน้อยๆเขาก็เปิดคนติดตามมันก็เป็นพัน
<laughs> เนาะ เอ้ยคนติดตาม
<laughs> เอานะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือ
9 คน10 คน ติดตามให้นำแหน่ทางช่อง
ครับผม
ผู้เพิ่นติดตามไปแล้วก็แยกทางกันไปนำบัดเทื่อมี ช็อตเด็ดๆช็อตดีๆ
ครับผม
ช็อตเด็ดๆช็อตดีๆโค้งสุดท้ายวันที่หวยออกเดี๋ยวนั่นล่ะมันโค้งสุดท้ายแท้ๆอาจารย์บอกว่าท่านมันโค้งสุดท้ายเพราะว่ามา76กับ03เต็มๆเลย
ครับผม โอ้ เนาะ ทั้งแอดก็บ่ได้มาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นๆจ้ะบ่ได้มา
ต่างคนต่างบ่ได้มา
บ่ได้อุปโลกก่อนออกจ้ะเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์นั่นล่ะ
ครับผมเอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมกับท้ายคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคกันครับผม
เพิ่นบอก ถ่ายคลิป นั่นนะ โค้งสุดท้ายเด้อคันติดตามสายเขมรพารวยโค้งสุดท้ายวันที่หว้ยออกเจอแน่ๆ
อาจารย์ โอ ครับผม ครับสวัสดีครับผม
สาธุเจริญพรจับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขีสุขขังสตังมีใช้กันเยอะๆสาธ
ครับผมครับสาธุ
ุ